นี้เนี่ย มันเป็นกระบวนการที่บางทีบริษัทอื่นก็มันอาจจะทำไม่ได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อืมใช่ค่ะใช่แสดงว่ามันก็
นะ
อืม
เออนะ
ต้องมีการกระจายในส่วนของสหกรณ์
ถูกค่ะ
ออกไปทั่วประเทศซึ่งจริงๆทางสถานีเราก็ยินดีเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการแนะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนอย่างที่คุณตรีนภาได้บอกไป
อืม ค่ะ อืม อืม
พอดูอย่างนี้แล้วนี่เกษตรกรใจชื้นเลยนะคะบอกมีช่องทางก็มีโอกาสละที่จะเพิ่มรายได้แล้วก็ยกระดับสินค้าขึ้นมาเพื่อที่จะส่งออกได้ก็โทรมานะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่เราได้บอกไป
อา อืม
02 967 7017 ค่ะเรามีคนที่คอยให้ข้อมูลกับคุณอยู่นะคะตลอดเลย
อืมทีนี้หากว่ามีเกษตรกรที่อาจจะเคยปลูกพริกแบบเดิมๆแบบภูมิปัญญาเดิมมาก่อนแล้วก็อยากที่จะบอกคือทุกวันนี้มันจะมีระบบการปลูกพริกอยู่แบบหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า
ค่ะ ต้องเปลี่ยนวิถีแล้วค่ะ
global gap
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าพริกอนามัยใช่ไหมคะ
พริก Global Gap เนี่ยเป็นพริกที่เราจะต้องส่งไปทางต่างประเทศ
อืม
ซึ่งมาตรฐานของ Global Gap เนี่ยเป็นมาตรฐานของประเทศทางยุโรป
อืม
นะคะที่เขาตั้งมาตรฐานที่ค่อนข้างจะสูงกว่าแกปธรรมดาของไทย
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าถามว่าในราคาขนาดนี้ถ้าทำผ่าน Global Gap เนี่ยเขาได้ราคาดีมากนะคะ
อืม
ดีมากราคาดี
อืม
ค่ะ
มากเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่จริงการทำสินค้านี่นะคะมันไม่ใช่อยู่ตัวแต่ปลายทางผู้บริโภคเอง
ค่ะ
โดยฉันมองว่าตัวสหกรณ์เนี่ยพอตัวสหกรณ์ทำนี่ถึงรู้ว่ามันต้องทำตั้งแต่ตัวเกษตรกร
อืมอืม
อืม
เกษตรกรจะต้องมีความเชื่อมั่นว่าตลาดของเรามีทิศทางเป็นยังไง
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ผลิตสินค้าให้ตรงกับที่ตลาดต้องการ
อืม
อืม
ถ้าเราทำปัญหาอย่างนี้แล้วเนี่ยโดยฉันเองคิดว่าประเทศไทยแต่สินค้าเกษตรอื่นๆเนี่ย
อืม
คงจะดีขึ้น
ค่ะ
อืม
ที่จริงนะเรามาพูดกันง่ายๆนะว่าทำไม อาหารคือสิ่งที่ต้องการทั้งโลก
อืม
อืม
เราขาดอาหารคนตายนะ
ค่ะ
อืม
แต่ทำไมเราถึงจนและทำไมน้ำมันนะคนกินไม่ได้และทำไมประเทศที่มีน้ำมันถึง
อืม
ถึงรวย
รวย
อืม
คนไทยทั้งประเทศตั้งคำถามเดียวกับพี่แตะเลยค่ะค่ะเหมือนกันหมด
เหรอคะ นั่นน่ะสิคะ
เพราะเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกษตรกรคนที่มีอาชีพเกษตรกรรม
เลย ถือเป็นกระดูกสันหลัง
ในทางยุโรปเนี่ยเขาถือว่าเป็นเศรษฐีนะ
เขารวย
เป็นคนรวยนะ
เขารวยใช่
แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยซึ่งเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่เกษตรกรเนี่ยกลับเป็นคนที่จนที่สุด
อืม กลับจน เป็น
นี่แหละค่ะ
อืม
คำถามที่เหมือนเป็นปัญหาโลกแตกที่ไม่สามารถมีใครตอบได้แต่จริงๆมันนิดเดียวง่ายนิด
อืม ในขณะที่
มันนิดเดียว
เดียวเอง
ประเทศไทยเนี่ยพยายามที่จะยกระดับตัวเองให้เป็นครัวโลก
ครัวโลกอืม
ตรงนี้แหละที่มันยังดูแล้วมันยังขัดแย้งกันอยู่
แหมตอนนี้ครัวโลกก็น้ำมันแพง
เดี๋ยวเราจะสร้างครัวโลกเรามาช่วยกันสร้างครัวโลกที่ K-Station กันดีกว่
อืม
ใช่ค่ะถู
า
ค่ะ
กต้องอ่ะมีคำถามจากเกษตรกรเวลาจะหมดแล้วค่ะเขาบอกว่าเห็นเรามานั่งคุยกันเรื่องพริกวันนี้สรุปแล้วเนี่ยมันมีพืชตัวอื่นที่สามารถส่งออกได้ไหม
นะคะดีกว่าดีกว่า ค่ะ เห็นไหมยังคุยกันไม่จบที่จริงนะหูเรื่องพริกเรื่อง
อืม
เวลาจะหมดแล้วเนี่ย
เดียวก็ไม่อยากจะหมดแล้ว
คืออันนี้ดิฉันก็ต้องถามเหมือนกันเพราะ
ใช่
ค่ะ
ว่าโดยเฉพาะเรื่องของประเทศอินโดนีเซียมีคำถามเข้ามาเป็นประเทศอินเดียเนี่ย
ใช่
อินเดียด้วย
อินเดียค่ะไม่ใช่อินโดนีเซียอิน่เดียเนี่ยเป็นประเทศที่ต้องการพืชเกษตรกรรมของไทยหลายชนิดเหมือน
ใช ตอนนี้ ถูก
อืม
กันโดยเฉพาะตอนนี้ประเทศอินเดียประสบภาวะขาดแคลนหอ
พริกหอม หอมด้วย
มแดง
หอมแดง
ตอนนี้ภาวะตลาดหอมแดงบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงทิศทางเป็นยังไงบ้างคะ
เพราะว่าตลาดหอมแดงตอนนี้นะคะดิฉันอยากจะบอกแก่เกษตรกร ทั้งประเทศเลยบอกว่าณตอนนี้เนี่ยทางสหกรณ์แพร่เอ็กซ์พอร์ตกำลังรวบรวมผลผลิตหอมแดงทั้งประเทศ
อืม
เพื่อจะทำให้เป็น volume ใหญ่
อืม
นะคะ volume ใหญ่แล้วเกษตรกรจะต้องได้ราคาที่ไม่ใช่พ่อค้าไปโยนให้ทีละ
อืม
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ราคาที่พ่อค้าคนกลางเป็นคนกำหนดคือจะ
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
ให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
เนี่ยใช่เพราะตัวเกษตรกรแพร่เอ็กซ์พอร์ตตอนนี้เนี่ยได้โทรไปทางประเทศอินเดีย
ค่ะ
ตามที่ K-Station ทางที่จริง K-Station เป็นคนบอกนะคะ
ค่ะ
อืม
ส่งข่าวไปให้สหกรณ์บอกว่าตอนนี้นี่ประเทศอินเดียเขาขาดแคลนเรื่องหอมนะคะ
อืม
เราก็โทรไปประสานแล้ว
อืม
นะคะแล้วเดี๋ยวเนี่ยเขาจะส่งแบบฟอร์มทั้งหมดของเรื่องหอมเนี่ยค่ะเข้ามาที่เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำลังเป็นตัวกลางที่จะรวบรวมหอมเพราะหอมตอนนี้เนี่ยมันอยู่ทางเหนือค่ะมันอยู่ทางเหนือมันอยู่แถวลำพูนเชียงใหม่เชียงรายพะเยา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อืม
อยู่ใน4จังหวัดและมันจะออกในช่วงนี้แหละค่ะคือช่วงเดือนมีนาและเมษา
ค่ะ
อืม
แต่โชคดีนะคะไอ้หอมเนี่ยของเราเนี่ยนักหมดทั้งประเทศเนี่ยมันไม่ตรงกัน
อืม
อืม
ใช่ไหมหอมอีสานของหนู
มันออกสลับกันใช
มันจะออกสลับ่กัน
อีสาน
อืม
นะ
ใต้ก็จะเยอะหน่อย
จะเยอะหน่อยตอนนี้หมดแล้วอีสานหมด
ค่ะ
อืม
ก็จะขึ้นทางเหนือ
ขึ้นเหนือ
นะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรื่องฤดูกาลที่
ค่ะ
ถู
มันสามารถผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกผลผลิตได้
อืม
กต้องค่ะ
ก็เรียกว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย
อืม ใช่
จับพืชตัวนี้เพื่อตัวนี้หมดวาระก็มีพืชตัวอื่นมารองรับ่ต่อ
อ่าใช จริงๆแล้วนอกจากพริกหรือว่าหอมเนี่ยมันมีสินค้าเกษตรอีกหลายอย่างนะคะที่ตลาดโลกต้องการเดี๋ยวเราจะมีการนำเสนอข้อมูลให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันอย่างแน่นอนนะคะว่าอะไรเป็นสิ่งที่ต้องการในตลาดขณะนี้แล้วก็ต้องการพัฒนาคุณภาพจะต้องทำแบบไหนไม่แน่นะในอนาคตทั่วประเทศอาจจะมีการรวมตัวเหมือนสหกรณ์แพร่เอ็กซ์พอร์ตก็ได้ที่เป็นตัวแทนแล้วก็ติดต่อผ่านทางรายการแล้วก็สถานีของเราซึ่งเราจะเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าเกษตรแล้วก็แนะนำเรื่องของคุณภาพให้ด้วย
อืม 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 ค่ะ ก็ต้องบอกว่า
อืม
K-Station น่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะสามารถสร้างอำนาจการต่อรองให้กับเกษตรกรได้เกิดการ
ใช่ค่ะ อ่า
ใช่
รวมกลุ่มรวมตัวกันได้
ค่ะ
ใช่
อ่า
นี่เดี๋
ค่ะ
ยว
อาจจะหมดเวลาแล้วได้นิด
เรา
ค่ะ
นึงค่ะได้นิดนึง
ไม่เดี๋ยวเรามาชวนกันดีกว่านะเผื่อว่าผู้ชมของเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าที่จริงแล้วจะเชิญชวนยังไง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเอาน้องก่อนเอาน้องไทยก่อนว่าลองบอกพี่น้องทางอีสานสิคะเป็นภาษาอีสานหน่อยสิ
ค่ะ เอาเป็นภาษาสเปนเลยนะคะ
เป็นภาษาอีสานหน่อยสิว่าจะเชิญชวนอย่างเงี้ยจะเชิญชวนนะคะ
ได้ให้มาติดตามรายการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทั้งเนี่ยเรื่องของหอมเรื่องของพริกอะไรอย่างเงี้ยเชิญชวนหน่อยสิคะ
ได้เลยค่ะหลายคนบอกว่าหน้าดูเหมือนเกิดที่โซนยุโรปญี่ปุ่นหรือว่าฮ่องกงแต่จริงๆไม่ใช่
อืม ค่ะ อินเตอร์ค่ะ
อินเตอร์หน่อยอินเตอร์หน่อยนะคะ
เกิดที่อีสานนะคะหญิงเป็นคนจังหวัดเลยก็พูดภาษาอีสานที่ฟังกันเข้าใจง่ายทั่วอีสานก็แล้วกันนะคะสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรนะจ๊ะที่กำลังทำการเกษตรบ่ว่าจะเป็นข้าวเป็นพริกหรือว่าเป็นหัวหอมหรืออีหยังกะยาจ้ะที่กำลังปลูกกันอยู่ตอนนี้แล้วก็คิดว่าโอ้ยมีปัญหาแล้วก็ขายถูกเหลือเกินบ่มีผู้ใดสามารถแก้ปัญหาได้ก็ติดตามรายการ ของเฮาได้แล้วมีทางออกให้แล้วก็มีวิธีการชี้แนะที่จะสามารถส่งเสริมในเรื่องรายได้ของเกษตรกรได้อย่างแน่นอนจ้ะ
อืมค่ะ
และพี่น้องตั้งเหนือก็บ่ได้ลืมเด้อเจ้าเรื่องหอมแดงบ้านเฮานะเจ้าแล้วพร้อมทั้งพริกนะเจ้าตอนนี้เนี่ยช่วยกันส่งข่าวมาติดตามสถานี K-Station ให้ได้นะเจ้า และข้าเจ้าจะเป็นคนไปช่วยขายให้พ่อแม่พี่น้องได้มีกำลังใจขึ้นเนาะบ่ได้ลืมกันเด้อเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หนูละ
คุณตรีนะปาง
สาวใต้ปิดท้าย
สาว
ค่ะ
ค่ะ
ใต้ปิดท้ายหน่อย
ปาล์มด้วยนะตอนนี้
รวมถึงพี่น้องชาวใต้กันนะคะโรมาวาทางใต้กับปลูกพริกได้กันเอามาขายได้นะคะมีคนซื้อมีคนต่อรองราคาให้
อืม
นะคะก็สบายใจได้ค่ะพี่น้องที่ขายพริกที่ซื้อพริกอยู่นะคะที่ปลูกพริกอยู่นะคะโทรมาที่ K-Station ค่ะรับรองว่าได้รู้แล้วก็ได้รวย
ค่ะ
แน่นอนนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะบอกเป็นภาษากลางกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมึนกันทั่วประเทศเบอร์02ค่ะ967
อืม ค่ะ
7017 นั่นเองโทรมาได้เลยนะคะ
7017 นะคะโทรวันนี้ต้องบอกว่าได้รับรู้ข่าวสารกันไปแล้วเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องสิ้นหวังกันแล้วสำหรับคนที่เป็นผู้ผลิตทั้งพริกทั้งหอมแดงไม่ต้องไปมัวพะวง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ้นหวังกับเรื่องของน้ำมันปาล์มขาดตลาด หรือจะมานั่งกุ้มใจเรื่องของไข่จะต้องชั่งกันยังไงนะไข่หนักไข่เบาอะไรอีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องสนใจตอนนี้
อืม ค่ะอ่ะ
ใครเป็นขีด
มาที่เรื่องของผลผลิตการเกษตรที่จะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้กับพี่น้อง วันนี้ต้องบอกว่า K-Station เป็นช่องทางใหม่
ค่ะ
ช่องทางที่จะ
ช่วยเหลือเกษตรกร
ชี้ทิศทางที่สดใสให้กับเกษตรกรของไทยนะคะ
ค่ะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าเกษตรผ่านเรานะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพุธนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะดิฉันอรุณอทัยศิริบุตรค่ะ
ดิฉันตรีนปางมณีชาตรีค่ะ
ดิฉันปริยพันธ์ทาทองค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ